ครับ เปลี่ยน โอลิง เปลี่ยนบล็อกเกนใหญ่ชุดใหญ่เลยนะครับเช็ค หัวฉีด ปั๊มทำใหม่หมดแล้วนะครับ เก็บงานมาหมดแล้วพร้อมลุยนะครับคราวนี้ เดี๋ยวลองดูที่นี่ <laughs> แต่ก็ไม่กล้าเหยียบแล้ว เหยียบได้ก็ไม่เกิน120แล้วมั้ง <laughs> แก่แล้วตาไม่ดี ครับ นิสสันบิ๊กเอ็ม BD 25นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีคันตีดีแอร์เย็น power ภาษี68ไม่ขาดนะครับ ปั๊ม ทำมาให้ชุดใหญ่เลยนะครับเช็คหัวจงหัวฉีดให้เรียบร้อย นะครับ ราคาก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ 49,000 นะครับ 49,000 เอกสารชุดโอนครบ พี่น้องท่านใดสนใจเอาไป ใช้งาน ไม่ว่าจะเข้าไร่เข้าสวนหรือว่าวิ่งทางไกลก็ได้นะครับ ตอนนี้ลองเฉยๆเนี่ย100 กว่านะ <laughs> ครับนิ่งกิ๊กเครื่องกิ๊กเลยนะครับ นะ100 กว่าแล้วนะครับ <laughs> ยังนิ่งกิ๊กอยู่เลย รีวิวไปด้วยครับมือเดียวนะครับนี่ พวงมาลัยนิ่งกิ๊กนะครับ นะ110จะ120อยู่แล้วนะครับ สนใจก็ มาเอาไปนะครับ 49,000 เครื่องดีเกียร์ดีกันตีดีแอร์เย็น power ภาษีไม่ขาดนะครับ นี่ ขึ้นนงขึ้นเนินนี่120สบายสบาย <laughs> โอ้ย แค่นี้ให้ชมแค่นี้นะครับ ครับผม